สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนร่วมโลกเบิร์ดทุกท่านนะครับเด้อ มาแล้วครับมาอีกแล้วพ่อใหญ่สายมาแล้วครับมื้อนี้พ่อใหญ่สายก็คือเก่าแล้วครับอยู่น้ำหัวน้ำสวนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เออพ่อใหญ่สายมื้อนี้ก็ โชคดีอีกแล้วโชคปากครับเออตัดหญ้าปาล์มแล้วก็ เห็นหมากกล้วยสุกคาเครือพี่น้องจนพุ่น หมากกล้วยกล้วยกล้วยพี่น้องกล้วยน้ำว่าน้อยครับพี่น้องเด้กล้วยน้ำว่าน้อยเด้ พ่อใหญ่สายเลยตัดมามันสุกคาเครือพี่น้องเด้สุกคาเครือครับ ก็เลยเอามากิน เอ่อตัดมาสิมากินแทนนกพี่น้อง อืม อืมพี่น้องเอ้ย กินแล้วครับพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บพี่น้อง สุกคาเครือพี่น้องเนี่ย แซ่บพี่น้องแซ่บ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 มาเด้อมาเด้อมาเด้อ บักกล้วยเด้อพ่อใหญ่สายบ่ได้กินหมากไม้ตลาดแล้วพี่น้องเอ้ยย่านบ่กล้าไปพี่น้องบ้านอยู่ไกลในเมืองพี่น้องเด้อ ไกลตลาด สามสิบกิโลพี่น้อง พ่อค้าแม่ขายเขากับบ่มาเลาะเลยพี่น้องบ่ได้เลาะอ้อมบ้านรถพุ่มพวงกับบ่ได้มาพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ได้บ่ใครมาดอก พ่อใหญ่สายกัน กินหมาก ของพ่อใหญ่สายปลูกกันครับเนาะอยู่ป่าอยู่ดงครับบ้านป่าบ้านภูบ้านพ่อใหญ่สายครับพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อกินมา กินคือลิงคือคางเด้อพี่น้องเนาะเป็นคางเป็นลิงไปแล้วพ่อใหญ่สายกินหมากกล้วยกินหมาก กล้วยปลูกเองพี่น้อง ฮะพี่น้องมากินกล้วย สี่หาน้อยละ แซ่บ หวานพี่น้อง กล้วย เล็บ มือเท้าอันนี้บ่แม่นเล็บมือนางหรอกพี่น้องมันหน่วยใหญ่เติบอยู่ กล้วยน้ำว้าพันเล็บ เล็บมือเท้าเล็บมือเท้าเล็บมือนางเห็นอยู่ชุมพรพี่น้องเนาะชุมพร หน่วยน้อยๆพี่น้องคนที่เขาเจ้ามาเห็ดมาอบกล้วยอบน้ำผึ้งนะครับพี่น้องเนาะเห็นเด้นี่เหลือง เหลืองดีพี่น้องนี่เหลืองสุก คาเครือเลยพี่น้องเนี่ย เออแต่ว่ามันต้นมันทรงกว่าบ่สมบูรณ์ปานใดแต่มันก็เลยเป็นทรงน้อยๆแต่ว่าสุกแซ่บพี่น้อง สุกแซ่บดีอยู่ หวานพี่น้องหวานเด้หวานหวานมาเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายบ่ยังดอกคนหัวคนสวนบ่ได้กินหมากไม้เด้หมาก อันเชอรี่สตรอเบอรี่หมากอันไม้ อันคุณนางบ่ได้กินเด้อพี่น้องเนาะกินหมากไม้ปลาบ้าน น้ำบ้านน้ำดงเนี่ยพี่น้องเนาะอืมปลูกเองปลอดสารพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่สายบ่ได้กินแล้วแอปเปิ้ลก็ได้อยู่ตลาดพุ่น กินหมากกล้วย หมากม่วงหมากมี่ หมาก มอนเบอรี่สำหรับพี่น้องหมากหว่าสำหรับพี่น้อง หมากละมุดหมาก มังคุดกำลังปลูกพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ อืม นี่แหละพี่น้องเด้เด้เด้อีกก่อนอีกก่อนเด้กินให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งกินน้ำกันมากินน้ำกันพี่น้องมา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  อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ บักกระดิ่งพ่อใหญ่สายนะครับ ที่นี่แหละครับผมสวัสดีครับ